วันนี้เราจะไปไหนกันนะคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่รู้ ไม่รู้เลยค่ะ ไปเรื่อย แล้วแต่
มีร้านไหนที่น่าสนใจก็จะเข้าค่ะ ไม่สนใจก็ไม่เข้านะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่เจนะคะ
ค่ะ เจ๊ขับรถเองด้วยนะ รัดเข็มขัดดีๆนะ
ไปค่ะ
แล้วก็อันนี้นี่ร้านนี้เจ๊ชอบมาก
ร้านอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราต้องมาลองนะคะเจ๊ลองแล้วหนูยังไม่เคยลองเลยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวพามาลอง เดี๋ยวพาข้างหลังมาลองหมดนั่นแหละ
ข้างหลังอยู่ไหนคะส่งเสียงหน่อยค่ะ
Save this B
บันทึก แล้วค่ะ
S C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  ยัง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 
ยังเหรอ
เดี๋ยวหาอีกนั่นน่ะมีลูกศรอยู่เห็นไหมซี
ไม่มีค่ะเจ๊
เฮ้ยถ่ายหรือเปล่าเนี่ย
ถ่ายอยู่ค่ะเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวสรุปแล้วคุณมาที่ไหนกันคะเนี่ย มาทานที่ไหนคะ
ตอนแรกว่าจะไปทำก๋วยเตี๋ยวค่ะแต่ว่าเปลี่ยนใจมาทานยายูอะไรนะ
เปิดหน้ากากได้เพราะว่าเราจะทานแล้ว
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านยาโยอินะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรกำลังดูเมนูอยู่ค่ะ
ให้เลือกอยู่นะคะ หนูล่ะคะ นั่งสิคะ เก้าอี้พิเศษนั่งเลยค่ะ วันนี้จะทานอะไรนะคะ
ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดูเมนูก่อนนะคะ
เอาดูเมนูก่อน
ค่ะ
แล้ว
ก็เจ๊วันนี้จะกินอะไรคะ
เสือค่ะ
วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทานอะไรนะคะโอ้โหมีเยอะแยะไปหมดเลยตั้งแต่ขับรถมาเนี่ย
โอ้โห
สรุปแล้วก็มาที่ร้านนี้นะร้านนี้ เมื่อวานนี้เรากินลาบก้อยใช่ไหมวันนี้เรานั่งเครื่องมาถึงญี่ปุ่นเลย <laughs> เดี๋ยวไปรอดูเมนูใครสั่งอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะให้ดู ตอนนี้ แค่น้ำชานะคะมาเสิร์ฟนะคะ ตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
ลองชิมสิคะอ่ะลองดิคะ ร้านเขาไม่มีพลาด ลองดรุดยังคะ ลองหรือยังคะ
ยังค่ะ
ลองยังคะคนสวย
ยังค่ะลองชิมก่อนนะคะ
ลองชิมก่อน อ๋อนึกว่าจะลืมเอาหลอด <laughs> เอานั้นออก
ก็มาเยี่ยวใหญ่จ้ะ
โอ้ยไปทางนู้นก่อนดีกว่า อ๋อได้แล้วโอเค
อืม อร่อยอ่ะ
โอ้ย ตายแล้ว
โอ้ตาเจ๊ตื่นเต้นค่ะ
สองรอบเขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้น
อันนี้สีไม่เหมือนกันนะคะ
มา เจ๊ด้วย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  เอ๊ะ น้องคนเล็กนี่ซุ่มซ่ามจริงๆดู
อันนี้อร่อย
ตื่นเต้นค่ะ
หกหกไปหมด
ใช่ไหม
กับข้าวเริ่มมาแล้วค่ะ
คาราล่ามีค่ะ
คาระราเมงค่ะ อันนี้ค่ะ ของคุณนี่ค่ะ ไม่ของตัวเองเข้าไปเลย
ต้องหน่วยเหรอ
นี่ เหมือนกันเหมือนกัน
กินด้วยกันแหละ
อันนี้ข้าวหน้าเนื้อกินด้วยกัน เจ๊หรือจะกินหมด เดี๋ยวรออีกนะคะกำลังจะมา มาแล้วจ้า อันนี้ชุดซาบะย่างซีอิ๊วนะคะ แล้วก็นี่ข้าวหน้าเนื้อ แล้วก็กุ้งเทมปุระ แล้วก็อะไรของเขาก็ไม่รู้อะไรแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนนั่น ราเมง อันนี้ลิงค่ะ อันนี้อึ่งนะฮะ
อันนี้หมูค่ะ
อ๋อหมูอ้าวแล้วคนนี้ล่ะฮะ
อันนี้ซีค่ะ
ซีอ๋อ
สวยชื่อเขาสวยจังเลย
น่ารักเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทานกันนะคะว่าหมดหรือไม่หมด
เราที่เล่จังเลย
สรุปแล้ว เราก็มาถึงญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้กุ้งเทมปุระ อ่ะกินสิคะ
อืม ลองเขียนนี่ก่อน
โอ้ยอร่อยมาก
อืม ดัง อืม
ตอนนี้ มือถ่ายไม่ว่างเราต้องให้ ถ่ายกันเองสลับถ่าย อันนี้เนื้อนะฮะเนื้อกระทะร้อน ดูใกล้ค่ะ ร้อนจริงๆโอ้ย
อุ้ยร้อนร้อน
ร้อน เห็นเป็นคนอีสานก็ใส่ตะเกียบเป็นอยู่เด้ น้ำจิ้มนะคะ สองคน สั่งไปถ้วยเดียวแย่งกันแล้วค่ะ
เรารักกันนะคะเรากินถ้วยเดียวกัน
ต้องรักกันเยอะๆนะคะ อืม
ดูไม่อยากเขาลงมา
ทำไมไม่สั่งคนละถ้วยล่ะฮะ ฮะ
ลองชิมก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ กลัวกินไม่หมดค่ะ
กินได้ไหมคะ
อ่ะ น้อง
ค่ะ
น้องกินอะไรคะ
ไม่รู้ว่าจะกินอะไร
เลือกเอาเลย
สั่ง ชิมอันนี้ดีกว่านะคะ
ข้าวก็มีน้องกินให้หมดนะ2ถ้วยเนี่ย
ค่ะ
กุ้งก็อร่อยนะครับกุ้งอ่ะกุ้งก็อร่อยนะ
ไอ้มีถ้วยเหลืออยู่ มีถ้วยเหลือเอามาเรียงกัน
อร่อยมากค่ะ นี่เหรอเปิดดูดิ
น้ำซุป
ไม่เหมือนกัน
น้ำซุปเป็นยังไง
นี่เอานี่ก็ได้
ชอบกินผัดผัก
นี่
อืม
อร่อย
ตอนนี้เราไปกินก่อนดีกว่า
อะไรนี่
กินก่อนนะเสร็จแล้วเราก็
กินก่อนค่ะ
ค่อยว่ากันนะคนถ่ายก็หิวเหมือนกัน ตอนนี้คงคุยกับเขาไม่ได้แล้วนะคะ ซาบะค่ะ ซาบะย่างซีอิ๊ว แน่แน่ คุยกันบ้างดิ
คุยไม่ได้คุยไม่ได้แล้วค่ะ
เอาคุยไม่ได้ เอา ไปอยู่ที่ไหน อะไรอีกคนนึงอ่ะ โอ้ ตายแล้วถ่ายแต่ละครั้งต้องมาดูนั่งกินตรงเนี้ย
กินก่อนนะคะ
กันแล้วค่ะ รอบที่แล้วเราบอกว่ามาดูนะคะว่าจะหมดไหมเราลืม
กินไหมคะ นะคะ
ว่าจะหมดไหมเราลืมถ่ายแต่รอบนี้เราจะถ่ายให้ดูเลยนะคะว่าไม่ต้องล้างจานเลยอร่อยใช่ไหมคะ
อื ม
อร่อยค่ะ
ก็มาตั้งญี่ปุ่นไม่อร่อยได้ไงเนาะ ขับรถวนตั้ง2รอบ สรุปแล้วว่าตกแถวนี้แหละ เดี๋ยวรอบหน้าอยากให้ไปทานร้านไหนบอกมานะคะเราจะจัดให้ค่ะ ไม่เหลือนะคะ
อร่อยขึ้น อร่อยขึ้นไหมพี่ปา อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ย
อิ่มมากเลยค่ะ ดูหน้าสักคนนะคะแต่ละคน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวกันนะคะ อิ่มไหมคะ
อิ่มค่ะลุกไม่ไหวแล้วค่ะ
เอ๊ะปกติก็ลุกไม่ไหวอยู่แล้ว
วันนี้หนักก่อนค่ะ
น้อง เอ๊ะวันนี้น้องลิงไม่มาด้วยเงียบปิ๊บเลย
น้องลิงหิวค่ะ
เอาหิวข้าว ก็น่าจะหมดอยู่เนาะหน้าถ้วยเขาเกลี้ยงกิ๊บ
นี่ค่ะน้องลิงไม่เหลือเลยค่ะ
ยิ้มหวานๆหน่อย อ่ะ
โชว์
อีกน้องหนึ่ง
โชว์ฟันด้วย
อีกน้องหนึ่งสวัสดีค่ะทีนี้เราไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปกินที่อื่นอีกสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปทานที่อื่นอีกนะคะวันนี้พามาเมืองนอกเดี๋ยวเรากลับบ้านเราได้ละ
สวัสดีค่ะ จะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ